สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวอยุธยากันนะคะ วิธีการเดินทางเลยคือขึ้นรถไฟไปลงอยุธยาค่ะ อันนี้คือบรรยากาศที่ถ่ายมาตอนขึ้นรถไฟนะคะ แล้วก็ขึ้นรถไฟลงอยุธยาเสร็จปุ๊บเราก็จะไปต่อตุกตุกกันค่ะ เหมาเลย เหมาทัวร์วัดเลยค่ะ ได้บรรยากาศสุดๆ วัดแรกที่จะไปนะคะคือวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ ถึงแล้วนะคะ อันนี้คือทางเข้าวัดแล้วก็เข้าไปหาที่จอดรถข้างในค่ะ แล้วก็จะพาเดินดูข้างในนะคะ อันนี้คือบรรยากาศวัดนะคะ เดินข้างในก็คือจะมีเป็นพระนอนองค์ใหญ่เลย ก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะ ตอนไปเย็นมากแล้วนักท่องเที่ยวก็เลยจะไม่ค่อยเยอะค่ะ แล้วก็แวะไหว้พระสักนิดนึง ต่อมาก็จะเป็นข้างในนะคะ จะเป็นยอดเจดีย์ คือแล้วก็จะมีพระล้อมรอบอยู่ หนูไม่รู้ว่าตรงนี้มันเรียกว่าอะไร หนูลืม สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศ จะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ถ่ายบรรยากาศตอนขึ้นให้ดูสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างบนตรงทางบันไดนะคะ อันนี้คือข้างบนหนูไปถ่ายรูปมาด้วย แล้วก็เราก็จะลงกันแล้ว แสงสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเดินออกจากวัดแล้วนะคะ จะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูอีกที อันนี้จะเป็นแผนผังวัดค่ะ ต่อมาก็จะเป็นวัดพนัญเชิงวรวิหารนะคะ อันนี้คือทางเดินเข้านะคะ เราจะไปไหว้พระใหญ่ข้างในกันนะคะ อันนี้จะถ่ายบรรยากาศให้ดูระหว่างเดินเข้าไปไหว้พระใหญ่ข้างในค่ะ แต่หนูมาตอนเย็นแล้วเขาก็จะปิดไปหลายจุดแล้วค่ะ ก็จะเห็นว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ เพราะตอนนั้นหนูไปตอนประมาณสี่โมงกว่าๆมันเย็นมากแล้ว อันนี้ก็คือพระใหญ่นะคะ เราจะเข้าไปไหว้ข้างในกันค่ะ แล้วก็จะออกมาจุดเทียนวันเกิดนะคะ หนูเกิดวันศุกร์ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ จุดแล้วก็จะอธิษฐาน แล้วก็เอาไปลอยค่ะ แล้วต่อไปเราก็จะไปวัดต่อไปกันค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูตอนนั่งไปวัดต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะไปวัดต่อไปคือวัดอะไรนะคะ ถึงแล้วค่ะ เป็นวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ เป็นวัดที่หนังพรหมลิขิตมาถ่ายทำนะคะ อันนี้จะเป็น จะเป็นรูปปั้นของพระพระเจ้าอู่ทอง พระเอกาทศรส พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็จะเดินไปข้างในวัดค่ะ อันตรงนี้จะเป็นที่ถ่ายทำของพรหมลิขิตและและบุพเพสันนิวาสนะคะ จะถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นข้างหลังที่ออกมานะคะ จากข้างในวัดเมื่อกี้นี้ ก็จะเป็นซากโบราณสถานต่างๆค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาวัดชัยวัฒนารามกันนะคะ ที่เป็นอุทยานแห่งชาติทางประวัติศาสตร์ค่ะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ ก็ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยค่ะ มีทั้งคนไทย คนต่างชาติใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปกันเยอะเลยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศที่ถ่ายมาให้ดูนะคะ ช่วงเย็นๆจะสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นพระที่ถูกตัดเศียรนะคะ สมัยก่อน อันนี้จะถ่ายมาเป็นสถานที่ค่ะ แบบ บริเวณของวัดแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เดินทางกลับกันโดยรถไฟเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ